สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับผมโอมซิ้งอยู่นิ้งไม่เป็นเช่นเคยวู้ฮู้ วันนี้นะคะมากิน KFC เหมือนเดิมอาหารโปรดอาหารเย็นอาหารเช้าอาหารค่ำอะไร อาหารสุดโปรดนะคะ วันนี้ก็มีทาร์ตไข่เหมือนเดิมนะคะผมสำหรับวันนี้ครับผมก็แนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะผมชื่อโอมนะคะ มา ก่อนที่เราจะกินเราต้องมีตัว ช่วยนั่นเองนะคะผมนี่เลยนี่ก็คือสปอนเซอร์ของเรา ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็มาเริ่มกินเฟรนช์ฟรายกันดีกว่า แม่ แม่
นี่ ปิดก่อนใช่ไหม
ผมก็ ได้อยู่แอดมิน
จะเรียกทำไม
อร่อยมากเลยทุกคน
พรีเซนต์อาหารเสร็จแล้วครับ
มาเพื่อนมาเพื่อนนอน ฮะ
กิน กินไก่ให้มันน่ากิน
ซูซ่ามาก อืมอร่อย
กินไก่จีนกินโน่นจีนไก่เนี่ยยกอย่างนี้ เออมันทอดแกงโอ้ยอร่อยเออนั่นแหละ
อืม
ที่ข้าวผัดกรอบๆ อร่อยอร่อยมาก
อืม ไก่ร้อนๆแบบนี้อร่อยมาก คุณสวา
คุยไปด้วยดิใครเลี้ยง
ฮะ
ได้มายังไง FC บอกเขาด้วย
ถามว่าได้มายังไงใครเลี้ยง พี่ครับ วันนี้เงินเดือนของ ผมเอ้ยวันนี้เงินเดือนของพี่ผมออกนะครับ
พี่เขาเลยเลี้ยง KFC
ได้ครับพี่เขาเลี้ยง FC จริงๆไปอ้อนนะ
ขอบคุณเขาด้วยขอบคุณผ่านกล้อง
ก็ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณที่พัก
คุยไปด้วยดิ
ดูไปแล้ว ร้อน คนร้อนเลย
คุยไปด้วยดิ
ปล่อยมันเลย
เอาอีกน้ำหนึ่ง สู้โรซ่า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แอดมิน แอดมินปิด มือผมเปื้อน